สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ
ซึ่งในวันนี้ทางเรามาเอาใจสายมู ด้วยคาถาขอหวยจากต้นไม้ ท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว เรามาฟังกันเลยนะคะ คาถาขอหวยจากต้นไม้ เหมาะสำหรับเซียนตัวเลขทั้งหลายที่ชอบไปขอเลขจากต้นไม้ แนะนำให้สวดก่อนถูเลขบนต้นไม้ เพื่อเพิ่มโอกาสเจอเลขเข้าที่ถูกรางวัลได้ บทสวดคาถาขอหวยจากต้นไม้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะมะพะทะ จะภะกะสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา คมะมิหัง สัปปติฉามิ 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 สาธุ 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 ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้มามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ เมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ของทีมงานเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ